สวัสดีเราของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ อันนี้จะให้ชมเปตอง รอบ ภาษาเปตองก็เรียกว่าตัดนรกครับใครแพ้จะตกรอบใครชนะก็เข้ารอบ สี่ทีมไปครับ อันนี้เป็นรอบแปดทีมนะครับ สำหรับคนแพ้ก็ตกรอบชนะก็ไปเล่นรอบสี่ทีมแต่ตอนนี้ฝนตกครับ ผม คาดว่าใครชนะ เข้าสี่เขาก็น่าจะ แบ่งครับอันนี้ โอ้โหลูกนี้ตีเต็มเม็ดมากครับ อีกทีมก็ทีมตะวันนาอันนี้ตัดบนครับเจอกับทีม น้องไอฮะ เมย่าเหรอเออนี่เมย่าสามครับ น้องไอนี่ก็ร้อยรายชื่อ ดูดูลูกเข้า อันนี้แต่เหลือแต่ของดีงั้นรอบดึกๆมามีแต่ยอดฝีมือเหลือ
ดีอาจารย์
ดูพี่กุ้งพิษณุโลกครับอันนี้ จัดตีข้ามหัว
เข้าดีกว่าอาจารย์
จึ๊บโอ้ย นึกว่าจะซุกหลังอ่ะ
เยี่ยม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 
ก็ดูนะครับ ว่าใครจะได้ไม้แรกไปนะ โอ้ตี ขนาดลูกเบียดกันอยู่ตีออกได้ เหมือนจะให้ตี ตีครับลุง ได้สามแต้มมาไม้แรก เดี๋ยวให้ดูดูด้านนี้เลยครับสองสนามอันนี้ ใครชนะเข้ารอบไปเลยนะครับแต่ถ้าใครแพ้ก็มาตัดอีกทีหนึ่งก็ไม่ตกรอบครับ เป็นสายเดียวกันกับสายเมื่อกี้โอ้ยเข้าไปตองลูกนี้แสบมาก เข้ามาซุกแบบไม่ให้ตีเลย ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าทีมเมญ่าชนะมาทั้งคู่ เขาก็คง เอ่อ เออใช่ ต้องมาตัดกับทีม ตะวันนาอยู่ทีมทีมหนึ่งเขาจะให้กันเข้ารอบไปเลย เอกเข้ามา ก็ ไม่ตัดครับทำแต้มอย่างเดียวครับตอนนี้ ตอนนี้ฝนตกครับไม่เดินแล้ว ชึบ เข้าดีด้วย ได้สองแต้มครับหมายแรก รอบนี้ไม่เดินแล้วนะครับ จะให้ดูสองสนามเลย อีกสนามนี้ใครจะต่อใครแพ้ตกรอบครับ โอ้เข้าไปตองดีมาก
อ้าวเราติดเกม
ปั้งโอ้โหตีนั่งครับตีจอด ตีลูกนี้โคตรสวยเลยครับ ทีมน้องเมญ่า คนนี้เหมือนเคยเห็นละนะน่าจะเป็นตัวของทบด้วย ป๊อกโอ้โห ตีเกียร์เพื่อไม่ให้เอาแก่นออกหรือเปล่า สุดยอดนะตีลูกนี้สวยมาก
อ้าว
โอ้ยเข้าสกรูดึงลูกอยู่เฉยเลย ดูลูกตีลูกนี้ ชุบอืมลูกนี้ไม่จอดครับ ดูอีกสนามดูลูกเข้ามา
เราเกมไม้นี่ไม่ดีได้ไง ปล่อยไปเราก็แพ้ดิ
ชุดโอ้โหปั่นลูกอยู่ดีมาก
ตามระยะหกเมตรเนี่ยไม่รอดหรอก
เอกจะตีครับเอกพงหลังสนามที่หนึ่ง ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตกนิดๆ โอ้ตีควบลูกเข้าแก่นไม่มีใครได้แต้มอะ โอ้ลูกนี้เข้าเปลี่ยนนะได้สองแต้มแล้วด้วยอะ ลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นจันต่อครับ ก็ตากฝนดูเปตองด้วยกันครับ สำหรับการแข่งขันก็ อาจจะ ดูคู่นี้เสร็จก็อาจจะหยุดนะครับเพราะฝนลงแล้วครับ นะครับ ปั่นลูกมาเข้าเปตองดีมากเลย ดูโอ๊คพังงาจะตี นี่ทีมชาติครับ คนเล่นเปตองเขาก็เล่นเล่นทุกวันนะกีฬาเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้กำลังแบบเหนื่อย นะ ตีโดนนะปึ้ง ดูสนามโน้นเอกก็จะตีแรงขึ้นทุกทีแล้วนะครับฝน นี่ครับ โอ้ยเตียวจอดนะเตียวจอดเตียวจอด ไม่รู้จะได้ต่อหรือไม่ครับ
นะครับหลบก่อน
ฝนไล่แล้วครับสำหรับผลการแข่งขันก็